เกิดอุบัติเหตุรถยนต์กระบะขับมาด้วยความเร็วก่อนเสียหลักเฉี่ยวชนกระบะอีกคันพลิกคว่ำตกลงไปร่องกลางถนนทำให้ในที่เกิดเหตุมีผู้เสียชีวิตหนึ่งราย หนุ่มโรงงานเดินตามรอยเท้าพ่อเก็บถังน้ำยาแอร์เก่ารอทิ้งไร้ค่าทำเป็นกระปุกออมสินส่งขายออนไลน์โลกโซเชียลสร้างรายได้เสริมเลี้ยงครอบครัว ติดตามข่าวทั้งหมดนี้ได้กับทีมข่าว My News สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าว My News ประจำวันจันทร์ที่ สิบสาม พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ พบกันเช่นเคยค่ะทางช่องรายการที่ สี่ คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันนางสาวกัญญาจันทิมาค่ะ วันนี้เราเริ่มกันที่ข่าวแรกค่ะ จิตอาสาลงแรงเกี่ยวข้าว แปดพันเก้าร้อย ต้น จากแปลงนานิทรรศการรอบพระเมรุมาตรจำลอง แจกให้ชาวจันทบุรีคนละ แปดสิบเก้า เม็ด นำไปเพาะปลูกเพื่อความเป็นสิริมงคล น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่ครั้งเดียวประกอบในพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ วันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่พระเมรุมาตรจำลอง ลานอเนกประสงค์ องค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรี นายธนพลกิจการ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรี นายกเฉลิมพลศักดิ์คำ นายกเทศมนตรีเมืองท่าช้าง พร้อมด้วยเกษตรกรชาวนา จิตอาสาชาวจังหวัดจันทบุรีจำนวนมาก ได้ร่วมกันลงแรงเก็บเกี่ยวข้าวหอมพันธุ์ หนึ่งศูนย์ห้า จำนวน แปดพันเก้าร้อย ต้น ที่ใช้ในการจัดนิทรรศการ บริเวณรอบพระเมรุมาตรจำลอง ในพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช เมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมา ในการน้อมนำแนวทางพระราชดำริ เศรษฐกิจพอเพียง อย่างสวยงาม สมพระเกียรติ ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น อย่างหาที่สุดมิได้ โดยข้าวหอมพันธุ์ หนึ่งศูนย์ห้า จำนวน แปดพันเก้าร้อย ต้น ที่ใช้ในพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ ถูกปลูกขึ้นจากเกษตรกรชาวนา ในพื้นที่ตำบลคลองนาราย อำเภอเมือง จังหวัดจันทบุรี เนื้อที่กว่า สิบ ไร่ ซึ่งได้ทำการหว่านและปักดำในเดือนพฤษภาคม ภายใต้การจัดการดูแลเป็นอย่างดีของเกษตรกร เพื่อหวังให้ต้นข้าวมีความแข็งแรง ออกรวงสวย จนสามารถเก็บเกี่ยวได้ ซึ่งเป็นครั้งเดียวที่ได้ถูกอัญเชิญพระแม่โพสพไปจัดนิทรรศการใช้ประกอบในพระราชพิธี ถวายพระเพลิงพระบรมศพ โดยผ่านการร่วมแรงเป็นหนึ่งเดียวของจิตอาสาชาวจันทบุรีทุกสาขาอาชีพ ในการร่วมกันตกแต่งเป็นนิทรรศการอย่างสมพระเกียรติ จนกระทั่งพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพแล้วเสร็จต้นข้าวที่มีความแข็งแรงกับให้ผลผลิตเหลืองอาราม ที่บริเวณพระเมรุมาตรจำลอง จึงได้ทำการเก็บเกี่ยวขึ้นดังกล่าว นายธนพลกิจการ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรี เปิดเผยว่าในอดีตข้าว ชาวนา และพระมหากษัตริย์ไทย มีความสัมพันธ์กันอย่างลึกซึ้ง สังเกตได้จากพระราชกรณียกิจ และพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ที่พระองค์ท่านทำเพื่อพระสกนิกรชาวนา เพื่อพัฒนาข้าวไทยเรื่อยมา เราในส่วนของพระสกนิกรชาวจันทบุรี ที่ต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นอย่างหาที่สุดมิได้ จึงหวังนำเมล็ดพันธุ์ข้าวที่เก็บเกี่ยวในวันนี้ แจกจ่ายเพื่อความเป็นสิริมงคล จึงได้ช่วยกันลงแรงเกี่ยวข้าว แล้วใช้เวลาตากอีกสามวัน ก่อนจะช่วยกันลงแขกทำการตีข้าวตามแบบวิธีของชาวนา ซึ่งเมล็ดพันธุ์ที่ได้จะทำการแจกจ่ายคนละ แปดสิบเก้า เม็ด เพื่อให้เกษตรกรชาวนา ตลอดจนชาวจันทบุรีนำไปเพาะปลูกในแปลงนา หรือเก็บรักษาไว้เพื่อความเป็นสิริมงคลของชีวิตต่อไป โรงพยาบาลพระปกเกล้าจังหวัดจันทบุรี จัดการประชุมวิชาการสภาการพยาบาลสัญจร และเครือข่ายผู้แทนสภาการพยาบาลประจำจังหวัด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ เช้าวันนี้ที่ห้องประชุมรำไพพรรณีชั้น เจ็ด อาคารประชาธิปกศักดิเดช โรงพยาบาลพระปกเกล้าจังหวัดจันทบุรี รองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ทัศนาบุญทอง นายกสภาการพยาบาล เป็นประธานเปิดการประชุมวิชาการสภาการพยาบาลสัญจร และเครือข่ายผู้แทนสภาการพยาบาลประจำจังหวัด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เขตสุขภาพที่ หก ซึ่งประกอบด้วย จังหวัดฉะเชิงเทรา สมุทรปราการ ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด ปราจีนบุรี และสระแก้ว โดยมีสมาชิกสภาการพยาบาลเข้าร่วมประชุมประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ คน ซึ่งโครงการประชุมวิชาการสภาการพยาบาลสัญจร มีการดำเนินการครอบคลุมทุกภูมิภาค ทั้ง สิบสาม เขตสุขภาพ โดยมีวัตถุประสงค์ที่สำคัญ ก็เพื่อให้สมาชิกได้รับทราบการเปลี่ยนแปลงต่างๆ ที่มีผลกระทบต่อวิชาชีพ มีความรู้ความเข้าใจในความเป็นวิชาชีพ และมีความตระหนักในการรักษามาตรฐาน รักษาจริยธรรมการประกอบวิชาชีพ และกฎหมายที่เกี่ยวข้องรวมทั้งการพัฒนาความเข้มแข็งของผู้แทนสภาการพยาบาลประจำจังหวัด นอกจากนี้ยังเป็นการเสริมเติมเต็มความรู้ด้านกฎหมาย รวมทั้งการเปิดโอกาสให้สมาชิกได้แสดงความคิดเห็น และให้ข้อเสนอแนะแก่สภาการพยาบาลในการพัฒนาวิชาชีพอีกด้วย เกิดอุบัติเหตุรถยนต์กระบะขับมาด้วยความเร็ว ก่อนเสียหลักเฉี่ยวชนกระบะอีกคันพลิกคว่ำตกลงไปร่องกลางถนน ทำให้ในที่เกิดเหตุมีผู้เสียชีวิตหนึ่งรายค่ะ เมื่อเวลา หนึ่งนาฬิกาสิบนาทีวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบ ร้อยตำรวจเอกปราโมทคงนันทะ ร้อยเวรสภ.มะขาม ได้รับแจ้งว่ามีอุบัติเหตุ รถยนต์ชนกันและพลิกคว่ำตกลงไปในร่องกลางถนน บริเวณถนนสุขุมวิท สายจันทบุรีสระแก้ว หมู่ สาม ตำบลมะขาม อำเภอมะขาม ก่อนถึงปั๊มสวัยเล็กน้อย ขามุ่งหน้าเข้าเมือง ซึ่งในที่เกิดเหตุมีผู้เสียชีวิตหนึ่งราย ร่างยังติดคาซากรถขอให้เจ้าหน้าที่มาทำการตรวจสอบด้วย หลังรับแจ้ง ร้อยตำรวจเอกปราโมทคงนันทะ ร้อยเวรเจ้าของคดี พร้อมกำลังเจ้าหน้าที่กู้ภัย สมาคมสว่างกตัญญูธรรมสถานจันทบุรี และรถอุปกรณ์ตัดทาง รุดตรวจสอบที่เกิดเหตุ ซึ่งจากการตรวจสอบในที่เกิดเหตุ พบรถยนต์กระบะโตโยต้าสีเทา หมายเลขทะเบียน บใบไม้วอแหวน หนึ่งสองเจ็ดสอง จังหวัดจันทบุรี ที่อยู่ในสภาพตกลงไปร่องกลางถนนตรวจสอบภายในรถพบผู้เสียชีวิตเป็นชายหนึ่งราย ทราบชื่อคือนายเชี่ยวชาญทองคง อายุ สี่สิบสี่ ปี อยู่บ้านเลขที่ สามสิบหกทับหนึ่ง หมู่หนึ่ง ตำบลตกพรม อำเภอขลุง จังหวัดจันทบุรี สภาพร่างไหลมากองกับที่นั่งเบาะหลัง ทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องช่วยกันนำผู้เสียชีวิตออกมาจากซากรถ ก่อนจะมาวางลงพื้น เพื่อรอเจ้าหน้าที่ตรวจสอบห่างกันเล็กน้อยพบรถยนต์กระบะโตโยต้าสีดำ หมายเลขทะเบียน บใบไม้รอเรือ หกแปดสาม จังหวัดจันทบุรี จอดชิดริมถนน สภาพมุมกันชนด้านซ้าย ถูกชนพังเสียหาย โดยมีนายวิชาญสาอุทัศน์ อายุ สามสิบเอ็ด ปี อยู่บ้านเลขที่ ยี่สิบเจ็ดทับสอง หมู่หนึ่ง ตำบลตกพรม อำเภอขลุง จังหวัดจันทบุรี เป็นคนขับ ยืนรอให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่ตำรวจจากการสอบสวนของร้อยตำรวจเอกปราโมทคงนันทะ ร้อยเวรเจ้าของคดี เบื้องต้นได้มีการสอบสวนนายวิชาญสาอุทัศน์ ให้การว่าตนเองและภรรยาขับรถออกมาจากอำเภอขลุง เพื่อมุ่งหน้าจะไปทำธุระในตัวเมืองจันทร์ ซึ่งระหว่างที่ตนเองขับมาเรื่อยๆในเลนขวา ได้มีรถยนต์กระบะที่ขับอยู่ข้างหน้า เหมือนโยกหักหลบอะไรบางอย่าง ก่อนที่รถนั้นจะแฉลบเข้ามาในเลนของตนเอง ในระยะกระชั้นชิดบวกกับที่เกิดเหตุซึ่งเป็นทางโค้ง ตนจึงไม่สามารถเบรกได้ทัน จึงเกิดการเฉี่ยวชนจนทำให้เกิดอุบัติเหตุดังกล่าว อย่างไรก็ตามหลังจากการตรวจสอบ เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้มีการบันทึกภาพที่เกิดเหตุ และได้มีการสอบปากคำพยานแวดล้อม ก่อนจะนำมาประมวลกับพยานหลักฐานในการสรุปสำนวนคดี และจะให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายต่อไป คุณผู้ชมคะ ช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้ากลับมาติดตามกันกับข่าว My News ช่วงที่สองค่ะ
从事发时的监控来看，一辆红色的私家车在由北往南行驶至丁字。
Ух ты, ебать!
Way to deal with persecution or how to deal with suffering. And I always feel bad for the people in their churches because if we don't know what's going to happen.
Speedway. Two died on Saturday and one on Sunday. It's not yet known what led to the deaths, but at the same rave last year, two college students died, died of drug overdose.
พอดีแล้วลูกมันกิ่งแล้วมัน ไปแล้วเอาไปอยู่ดอกเอาไปอยู่ เอาไปอยู่กันน้องไปแนวนี่เอาไปอยู่เฮ้ยรถพ่วงเรื่องตาตัวไหน
จับจับ
คุณผู้ชมคะช่วงนี้เรากลับมาพบกันกับข่าว My News ช่วงที่สองค่ะหนุ่มโรงงานเดินตามรอยเท้าพ่อเก็บถังน้ำยาแอร์เก่ารอทิ้งไร้ค่าทำเป็นกระปุกออมสินส่งขายออนไลน์โลกโซเชียลสร้างรายได้เสริมเลี้ยงครอบครัว วันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบ เวลา แปดนาฬิกาสามสิบ นาทีผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปพบกับนายอนิรุทธฟูพงศ์อายุ ยี่สิบสาม ปียังบ้านเลขที่ เก้าทับหนึ่ง หมู่ เจ็ด ซอยมะกอก ตำบลตะกาดเงา อำเภอท่าใหม่ จังหวัดจันทบุรี เพื่อสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับโพสต์ขายกระปุกออมสิน เศรษฐีเงินถัง ที่ทำมาจากถังน้ำยาแอร์เก่า ลงในโลกออนไลน์ จนทำให้ชาวเน็ตเกิดความสงสัยพากันสั่งซื้อและสั่งจองเป็นจำนวนมาก จนสินค้าไม่พอขาย เมื่อเดินทางไปถึงนายอนิรุทธได้พาผู้สื่อข่าวไปดูขั้นตอนการทำกระปุกออมสิน เศรษฐีเงินถัง ภายในอู่คาแคร์ของครอบครัว โดยเริ่มจากการนำเอาถังน้ำยาแอร์สำหรับเติมเครื่องทำความเย็นที่โรงงานไม่ใช้แล้ว แต่ยังมีสภาพใหม่มาทำการเปิดวาล์วไล่น้ำยาที่ตกค้างออกให้หมดจากนั้นทำการเจาะเป็นช่องบริเวณปากถังโดยเครื่องเจียเหล็กเพื่อให้เป็นช่องขนาดพอดีที่จะสามารถหยอดเหรียญหรือธนบัตรใส่เข้าไปเก็บในถังได้ต่อมาจึงทำการลบคมช่องใส่เหรียญด้วยสิ่วและตะไบเพื่อไม่ให้เกิดบาดมือก่อนที่จะนำถังน้ำยามาพ่นสีสเปรย์รองพื้นแล้วนำมาผึ่งลมทิ้งไว้ประมาณสิบนาทีจากนั้นพ่นด้วยสีจริงอีกสองรอบแล้วนำมาผึ่งตากลมอีกครั้งต่อด้วยการพ่นสเปรย์เคลือบเงาอีกครั้งและนำไปผึ่งลมให้แห้งสนิทจากนั้นจึงนำถังที่พ่นสีแล้วมาติดสติกเกอร์รีดให้เรียบติดกับตัวถังเป็นอันเสร็จขั้นตอนการทำกระปุกออมสินนายอนิรุทธบอกว่าปัจจุบันตนเองทำงานเป็นช่างดูแลระบบที่ทำความเย็นในโรงงานแห่งหนึ่งที่จังหวัดระยองได้รับค่าแรงบวก โอ ที รวมประมาณเดือนละเกือบ สองหมื่น บาทขณะทำงานที่โรงงานมักจะพบว่ามีถังน้ำยาแอร์ที่ไม่ได้ใช้แล้วนำมากองไว้รอการขายเป็นเศษเหล็กให้กับพ่อค้ารับซื้อของเก่าซึ่งตนเองคิดว่าน่าจะนำเอาไปสร้างเป็นมูลค่าได้มากกว่านี้ประกอบกับเคยเห็นพี่ที่ทำงานเคยนำมาทำเป็นถังออมสินเก็บไว้ใช้เองเพียงแต่ถังออมสินเป็นถังเดิมไม่มีสีสันจึงมีความคิดที่จะนำถังน้ำยามาทำเป็นออมสินใส่เงินบ้างจึงขอซื้อถังน้ำยาที่ไม่ใช้แล้วจากโรงงานกลับมาทดลองทำถังออมสินที่บ้านแล้วเพิ่มสีสันเข้าไปให้สะดุดตา จากนั้นคิดตั้งชื่อให้กระปุกออมสินที่ทำขึ้น โดยมาสะดุดกับคำว่าเศรษฐีเงินถัง ต่อมาจึงให้เพื่อนช่วยออกแบบและตัดเป็นสติกเกอร์นำมาติดกับถังออมสิน จากนั้นจึงลองถ่ายรูปนำไปโพสต์ขายใน เฟซบุ๊ก พบมีลูกค้าให้ความสนใจติดต่อขอซื้อ และสั่งจองถังออมสินเป็นจำนวนมาก ปัจจุบันตนเองใช้เวลาว่างในวันหยุดเสาร์อาทิตย์นำถังน้ำยาแอร์กลับมาทำถังออมสินส่งให้กับลูกค้าได้ประมาณ สิบ ใบ ส่วนราคาขายจะอยู่ที่ใบละ สี่ร้อย บาท ทำให้มีรายได้เสริมในวันหยุด สอง วันถึง สี่พัน บาทจนขณะนี้ถังออมสินที่ทำขึ้นไม่เพียงพอต่อความต้องการของลูกค้าในแต่ละอาทิตย์ นายอนิรุธบอกอีกว่าแรงจูงใจที่นำถังน้ำยาเก่ามาทำเป็นกระปุกออมสิน เนื่องจากอยากส่งเสริมให้คนทั่วไปรู้จักการออม เพื่อที่จะสามารถนำเงินตรงนี้มาใช้ในยามจำเป็น หรือเป็นต้นทุนในการดำเนินชีวิตต่อไปในอนาคต ซึ่งเป็นการดำเนินตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง พออยู่ พอกิน มีใช้ เหลือเก็บ ของพ่อหลวง ต่อไปเป็นข่าวพยากรณ์อากาศค่ะ พยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า สำหรับภาคใต้ยังคงมีฝนตกต่อเนื่อง และมีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนมากทางตอนบนของภาค ขอให้ประชาชนบริเวณภาคใต้ ระวังอันตรายจากฝนตกหนัก และฝนที่ตกสะสมไว้ด้วย ส่วนประเทศไทยตอนบนมีอากาศอุ่นขึ้น กับมีหมอกในตอนเช้า แต่ยังคงมีอากาศเย็นในบริเวณภาคเหนือ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โดยมีฝนตกบางแห่งในภาคเหนือ ภาคตะวันออก ภาคกลาง รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกมีเมฆมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบแปดถึงสามสิบ องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ ข่าวประชาสัมพันธ์จากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดจันทบุรีค่ะ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดจันทบุรี พี อี เอ ได้กำหนดแผนงานการงดจ่ายกระแสไฟฟ้า ระบบจำหน่ายไฟฟ้าแรงสูงเป็นกรณีชั่วคราว เพื่อความปลอดภัยขณะที่เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค พี อี เอ ปฏิบัติงาน โดยมีสถานที่ดับไฟฟ้าบริเวณตั้งแต่ซอยร้านอาหารบ่อเอกฟิชชิ่งพาร์คถึงแยกปั๊มศักดิ์ชัยหนึ่งในวันอังคารที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบ ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาและบริเวณถนนท่าฉลับตั้งแต่สี่แยกแวร์ซายถึงวัดใหม่เมืองจันทบุรี ตำบลตลาดในวันพุธที่ สิบห้า พฤศจิกายน สอง พันห้าร้อยหกสิบ ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา จึงเรียนมาเพื่อโปรดทราบและขออภัยในความไม่สะดวกมาณโอกาสนี้ด้วยค่ะ ทั้งหมดนี้คือข่าว My News ของวันนี้ค่ะ สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของข่าว My News แล้วนะคะ ดิฉันนางสาวกัญญาจันทิมาและทีมข่าว My News ทุกคนต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ